โอเคค่ะทนายตั้มคะวันนี้ การประกันตัวเรียบร้อยแล้วอยากพูดอะไรและลุงพลอยากพูดอะไรกับสังคมคะ
อ่าครับวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ให้ความเป็นธรรมกับกับลุงพลนะครับ ก็คือตั้งแต่เช้านะครับที่
โทษนะพี่ขอโทษนะ
ที่เรามายื่นเรื่องขอประกันตัวนะครับ ก็ทราบว่าทางเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ แล้วก็ทางแม่ของน้องชมพู่เนี่ยมาคัดค้านนะครับเอ่อตอนเที่ยงเนี่ยตอนผมออกไปทานข้าวเจ้าที่ก็โทรมาตามนะครับ ว่าให้ให้กลับมานะครับ เพราะว่าศาลจะจะมีการไต่สวนนะครับ ปรากฏว่าก็ทางฝ่ายทางทางฝ่ายผู้คัดค้านนะครับเขาก็มีพยานมาทั้งหมดสามปากนะครับ ก็คือแม่ของน้องชมพู่นะครับ แล้วก็พยานที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคนก็คือเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ก็เออแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยลุงพลนะครับ แล้วก็ที่เขียนคำร้องเนี่ยได้รับความแนะนำจากตำรวจนะครับเขายอมรับในศาลแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีการข่มขู่กันมาก่อนเลยนะครับ ไม่เคยมีการข่มขู่ทั้งพยานทุกคนนะครับ ส่วนเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นมากนะครับ อย่างแรกเลยเขายอมรับนะครับว่าวันที่สองเนี่ยเราไปมอบตัวที่สตชนะครับ เป็นการมอบตัวนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่ลุงพลเนี่ยเอ่อจะถูกออกหมายจับนะครับ ตอนที่ทราบเนี่ยคือวันที่สองนะครับ ลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีมาก่อนนะครับ แสดงว่าการที่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยไปขอออกหมายจับ นะครับ โดยอ้างเหตุหนึ่งนะครับ คือว่าเรายุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วก็หลบหนีเนี่ย ซึ่งเป็นความเท็จนะครับ เดี๋ยวไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเราน่าจะมีการดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะว่าการไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับ ถ้าเกิดเราไปยื่นในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงนะครับ อย่างไปบอกว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติการหลบหนี แต่จริงๆแล้วไม่เคยมีนะครับทำให้ศาลเนี่ยหลงผิดนะครับ ในการเอ่อออกหมายจับได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องคราวหน้าที่ผมมานะครับ ผมคงจะมาดำเนินคดีนะครับ กับตัวตำรวจที่มาขอหมายจับนะครับ ในเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลแล้วก็ดำเนินคดีอาญาต่อนะครับ
ค่ะ
จะจะยังถ้าประเด็นเดียวกันเนี่ยจะยังไปพบกับกรรมาธิการอยู่ไหมครับถ้าเช่นนั้น
ไปครับไปครับ เพราะว่าได้มีการนัดหมายไว้แล้ว เดี๋ยววันอังคารนะครับ เดี๋ยวจะชวนลุงพลกับป้าแต๋นไปด้วยนะครับ ก็ไปคุยกับทางกรรมาธิการจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ประเด็นเรื่องออกหมายจับมันมีการจับด้วยนะครับ แล้วก็การควบคุมตัวลุงพลที่สตชนะครับ เพราะวันนั้นเนี่ยเรายืนยันนะครับว่ามันคือการมอบตัวแต่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับเอากุญแจมือมาล็อก คือมันเป็นตามปวิอาญานะครับ ว่าถ้าเกิดว่าการการจับกุมเนี่ยมันจะต้องทำเท่าที่จำเป็นนะครับ ของเราเนี่ยเราเรายินดีเข้าไปมอบตัวอยู่แล้วนะครับ แต่การปฏิบัติของตำรวจเรื่องนี้มีฎีกาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ค่ะ
ตำรวจยอมรับว่าขณะนั้นเป็นการมอบตัวไม่ใช่การจับแต่ศาลพิจารณาอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประกันไหม
ก็ศาลก็พิจารณาทุกอย่างเพราะว่าวันนี้เราไต่สวนเนี่ยคือสามปากตอนแรกผมเนี่ยอยากจะเอ่อเอาพยานด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผมขออนุญาตศาลถามค้านพยานทุกปากนะครับ พอถามค้านเสร็จเนี่ยผมคิดว่ามันพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เอาพยานเพิ่มก็ขอให้ลุงพลลุงลุงพลเนี่ยนะครับเอ่อได้มีการแถลงต่อศาลนะครับว่าไม่เคยหลบหนีไปไหนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับทำไมถึงเพิ่งจะมากลัวกันตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยไปไปข่มขู่ใครเลยนะครับก็แถลงให้ศาลเห็น
ค่ะ
นะครับว่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย
ค่ะเรียนถามลุงพลค่ะวันนี้อยากพูดอะไรกับสังคมคะลุงพล
ก็อันดับแรกนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ให้ความยุติธรรมนะครับ แล้วก็ อ่า นับจากคดีนี้นะครับ เราก็จะ สู้ทุกอย่างตามกระบวนการนะครับ
มันมันค่ะ
ก็ คงจะนะครับพึ่งทนายตั้มษิทราต่อไป
มันอัดอั้นตันใจไหมลุงเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่เรา เรามัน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 ไม่ใช่ข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ
มันอ่า
มันแย่
ก็ตอบได้คำเดียวดีใจครับที่ได้อ่า ที่ที่ได้มีโอกาสลงมา สู้คดี
ลุงมองลุงมองว่าการต่อสู้คดีครั้งนี้ค่ะที่เข้าสู่กระบวนการศาลแล้วเนี่ยในการต่อสู้คดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมคะ
ก็เท่าที่ผมได้ดูนะครับวิธีการทำงานของ ศาลมุกดาหารนะครับ ท่านก็มีความยุติธรรมมากนะครับ
คุณชัยพล
ก็ต้องยกย่องด้วย
โทษโทษครับคุณชัยพลเห็นเงื่อนไขการประกันตัวแล้วไหมครับแล้วคิดว่าจะทำได้ตามหลักการตามเงื่อนไข
ทำได้แน่นอนครับเพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องหลบหนีนะครับผมก็จะเป็นคนธรรมดาทำมาหากินธรรมดาครับ
ข้อสำคัญเรื่องของการเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรต่าง
อันอันนี้มันเป็นความเท็จครับเพราะว่าผมที่อยู่ทุกวันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็มีการไลฟ์สดถ่ายทอดทำคลิปอะไรต่างๆนานาทุกอย่างก็คือ มันมีการอ่าเปิดเผยตลอดแทบจะเหลือแต่แค่เวลาเดียวที่ผมไม่ได้เปิดเผยคือเวลาที่ผมนอนเนี่ยเอง
คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอ่อที่ไปให้ข่าวหรือไปในโซเชียลกับพยานหลักฐานในศาลเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงวันนี้นะครับพยานทุกปากไม่มีใครยืนยันเลยว่าลุงพลเนี่ยไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไปข่มขู่นะครับแต่ว่ามีการนำเสนอข่าวแล้วก็ขอคำร้องขอออกหมายจับไปแบบนี้นะครับ
อืม
ผมถึงบอกทุกคนไงครับว่าให้ดูพยานหลักฐานก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินลุงพลนะครับให้ผมได้ทำหน้าที่ทนายความนะครับเอาความจริงออกมาว่าเรื่องราวเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ตำรวจที่ทางทนายความจะดำเนินคดีกลับนี้จะเป็นใครบ้าง
ที่มุกดาหารเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับกับการยื่นคำร้องขอออกหมายจับนะครับเพราะผมมองแล้วยื่นคำร้องเนี่ยเป็นคำร้องที่เป็นเท็จนะครับทำให้ศาลหลงเชื่อนะครับว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับวันนี้เขาก็ยอมรับแล้วว่าก่อนที่เขาจะขอยื่นออกหมายจับลุงพลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยแต่มีตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้แล้วตอนนั้นก็เขาก็บอกอยู่ว่า ลุงไม่มีใครทราบเรื่องหมายจับจนเข้าไปที่บ้านตอนหกโมงเช้าในวันที่สองนะครับแล้วลุงพลจะไปทราบได้ยังไง
ค่ะ
นะครับ
ตำรวจที่ว่าถึงนี้รวมไปถึงผบตรด้วยไหมคะ
ก็เอาเบื้องต้นก่อนนะครับที่จะดำเนินคดีที่ตอนที่มีการจับกุมลุงพลเนี่ยคือเจ้าพนักงานตำรวจที่เซ็นชื่อในบันทึกจับกุม นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นการควบคุมตัวนะครับเกินกว่ากรณีจำเป็นนะครับ
เอ๊ะบันทึกจับกุมของสน.ปทุมวันนู่นเหรอฮะกรุงเทพนู่นเหรอฮะ
อืม หรือที่สดอ๋อ
กรุงเทพครับ กรุงเทพครับที่ไปที่สตชเนี่ยแหละครับ
หมายความว่าหมายความว่านอกเหนือจากพนักงานสอบสวนที่ขออนุมัติหมายซึ่งอยู่ที่
ค่ะ
มุกดาหารแล้ว
ครับ
ผู้ที่ลงบันทึกประจำวันในการบันทึกจับกุมคราวนั้นจะถูกดำเนินคดีกลับด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปพิจารณากันแต่เราคิดว่าแนวโน้มนะครับน่าจะมีการดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการที่ไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับแล้วก็ไปเสนอข่าวว่าเราเป็นการจับกุมอีกนะครับลงมันเป็นบันทึกจับกุมทั้งที่เราไปมอบตัว
ค่ะ
ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะเรียนถามลุงพลนะคะตอนนี้ความรู้สึกระหว่างลุงพลกับสิ่งที่มีให้น้องชมพู่ที่ผ่านมาจนณเวลานี้ลุงพลอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะ
ก็ ที่ที่ผ่านมาก็คืออ่า
มัน มันสะเทือนใจ
อืม
มันมันก็เหมือนบทเพลงที่ผมร้อง
ว่าเราถูกกล่าวหาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ภาพความ น่ารักของน้องชมพู่ที่ลุงเคยเอ็นดูยังยังติด
ยังอยู่เสมอครับ เป็นบทเพลงเลยครับ
แล้ววัน ถ้าน้องชมพู่ดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรน้องคะ
ก็ให้น้องไปอยู่ ไป ไปอยู่ในภพที่ดีกว่า
โอเคค่ะ
ท่านนายครับ ข้อข้อห้าในเงื่อนไขว่าให้ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตั้งผู้ใหญ่บ้านใครจะเป็นคนตั้งใครจะเป็นคนกำกับดูแล
เอ่อศาลเป็นคนตั้งแล้วครับวันนี้ศาลศาลตั้งแล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรนะครับ
เท่ากับศาลตั้งผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ผู้ใหญ่นิ่มมะ
ผู้ใหญ่นี่คือต้นแขกหมู่หนึ่ง
อ๋ออีกคนหนึ่งหมู่หนึ่ง
คือคือลุงพลเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวนะครับที่ผู้ใหญ่เนี่ยทุกสิบสองวันเพราะปกติแล้วเนี่ยจะต้องมารายงานตัวที่ศาล
อืม
นะครับเอ่อเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาจะฝากขังทุกสิบสองวันแต่ว่าเอ่อตอนนี้มันมีวิกฤตเรื่องโควิดนะครับเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้ใช้วิธีเอ่อโทรโทรศัพท์โดยให้เห็นหน้าอาจจะใช้ไลน์นะครับโปรแกรมไลน์แล้วก็ให้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านด้วยทุกสิบสองวันนะครับ
วิดีโอคอล ค่ะ
จนกว่าจะครบผลัดที่พนักงานสอบสวนจะส่งสำนวนอัยการ
ถูกต้องครับ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะค่ะ
ลุงพลคะสิ่งแรกที่ออกมาแล้วจะทำอะไรดีคะคุณลุง
เอ่อข้อเสนอเรื่องเงื่อนไขใช่ไหมครับคือเรื่องนี้นะครับผมก็เพื่อความสบายใจนะครับถึงแม้ว่าจะมีการไต่สวนแล้วว่าไม่เคยมีการข่มขู่
เออ
นะครับหรือไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะแต่ผมก็เสนอศาลท่านเองครับว่าเอ่อถ้าเกิดเรื่องเนี้ย เราเรายินดีนะครับให้ศาลตั้งเงื่อนไขได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับหลังจากวันนี้นะครับก็ให้ถอนประกันได้เลยอันนี้คือทางเราเป็นคนเสนอไปเองนะครับ
ค่ะลุงพลคะหลังจากนี้จะไปทำอะไรยังไงจะมีเห็นบอกว่าป้าคำใสบอกรอเตรียมผูกแขนให้
เออ
ก็ ก็ถ้าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนทั่วไทยแล้วก็เราก็ยึดถือวัฒนธรรมตรงนั้น
เออ
ก็คือผูกแขนเลยวันนี้เลย
ก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ